กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กลับมาฮอดบ้านแล้ว จัดของจัดแจงเข้าตู้ จัดแจงจัดของเข้าตู้ช่วยพ่อใหญ่ ได้ข้าวสารมาสิบกิโลพี่น้องข้าวเหนียวสิบข้าวเหนียวห้าข้าวเจ้า ห้ากิโล ได้ขนมปังได้น้ำตาลได้ บักฮุ่ง ฮุ่งหน่วยนี่ สี่ร้อยกว่าบาทพี่น้องสี่ร้อยกว่าบาทเงินไทย ปลาร้าพ่อใหญ่ไหม ชูรสรสดี พริกแกงมัสมั่น ผง เอายายบนไว้แม่ยายบนเอาผงยำวุ้นเส้น โอ้นี่ดิโอ้บ่แม่นเออนี่นี่ แกงมัสมั่นแกงพะแนงก็ซื้อมาแตะงวดก่อนนี่ ถามหาผักอีตู่บ่ได้อีกตามเคยพี่น้องได้กะเพราเดี๋ยวจะเอาไปเสียบไว้ รีเอาใบแล้วก็จะไปเสียบไว้ บักนาวสอง อืม น้ำตาลเอามาทำแยมพี่น้อง ที่สำคัญเลยก็คือเขาได้ข้าวสารนั่นแหละพี่น้อง แล้วพ่อใหญ่เราก็ซื้ออันนี้ยาบ่เออพ่อใหญ่ซื้อยาให้นำไว้ก็ได้ลืมเห็น ยาแก้ ยาแก้ไข้ ยาแก้ไข้กับยาอม อืม ยาแก้ไข้ยาอม ซื้อ ขนมปัง <coughs> เก็บเข้าตู้เสื้อผ้าแล้วก็พาไปซื้อพี่น้อง เสื้อผ้าแล้วก็พาไปซื้อสี่สุดเอิ้นสี่ตัวสองสุด ดอกไม้มาอีกแล้วสวยงามอลัมตาพี่น้องเอ้ย ได้ดอกไม้มาอีกแล้ว เฮ็ดหยังกินน้อบัดนี้น้อยายบนว่าสิพากันไป ว่าสิพากันขึ้นภูเด้ อันนี้ โอ้ยมันหัวก็ออกมาใหม่ๆมานี่ มานี่สุก มานี่หอม นี่เส้นขนมเส้นขนมจีนแห้ง มันเป็นของเวียดนามพี่น้อง แต่ว่านี่ซอกเบิ่งของพ่อใหญ่มันยี่ห้อใดยายบนว่ามันบ่เป็นตาแซ่บมันเส้นใหญ่เบิ่งแต่บ่ทันได้ลวกก็เส้นใหญ่แล้ว เส้นหมี่นี่กินดีกว่า เนาะพี่น้อง เป็นเครื่องปรุงนี่คิดว่า คิดว่าพุ่นละเกกลับบ้านพุ่นละยังสิเบิดบัดนี้ อีกเดือนกว่า ยายบนนี่ซื้อมาเที่ยวแรก เที่ยวแรกก็เบิดไปหลายพันอยู่ พุ่นเครื่องปรุงมีแต่ของ เนี่ยก็มีแต่ของไทยเห็นปะ น้ำมันหอยซอสฝาเขียวซอส แม็กกี้ อืมก็มีแต่ของไทยเนี่ยพี่น้อง โอ้เสียดยังกินข้าวเนาะทำอะไรกินข้าวเนาะเนาะแดดดีดีมื้อนี้กินแล้วสิพาพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ว่าสิพาไปนี่สิพาไปบ่มื้ออื่นเนาะสิงานหลายมื้ออื่นพี่น้องเทิงงานไปงานศพเทิงสิไปอัน ขับรถบัสเทิงอันหยังก็ลองแหน่บุ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดแนวกินข้าวก่อนพี่น้องบัดนี้
ป้องปายพี่น้องป้องปายยายบลก็พ่อใหญ่หลักมา มาเก็บหมากอันนี้อีกแล้ว โอ้ย พี่น้องป้องปายยายบลกับพ่อใหญ่พากัน หลักมาเขาป่า มาชั่วโมงเดียวพี่น้องมาชั่วโมงเดียวอีหลี ยุงกัดเล่า ยายบลเอาเนี้ยตักถ่วนเอาส่วนเอาได้กับคุนึงเราสิไปเลือกอยู่บ้าน มาวังหาโมงคืนนี่ ไป อุ้ยกีโต
Yes.
โอ้ยมันเข่ามาหอดใน มันเข่ามาหอดในรถ
I'm really worried if I can I can go to you.
You sure?
You have lost the mos- mosquito here.
<laughs> โอ้
That we meet someone else.
ยคนนี้อย่างจังคอยอัน ยุ่งมากคักมากแน่แท้พี่น้องนี่เก็บอยู่ข้างทางนี่ เขามานี่ป่าแล้วก็เก็บอยู่ข้างป่าข้างข้างรถเนี่ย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 ต้นหนาเนี่ย เนี่ยเก็บอยู่แค่โบโบกี้อัน จากรถไปโบกี้เม็ดเนี่ยพี่น้อง หลายคักหลายเนี่ยหมากอันนี้ก็ได้ อันนี้ขนาดว่าป้าน้อยมันได้นี่พี่น้องอันนี้ป้าน้อยมันได้นี่ ปนี้พ่อใหญ่น่ะเราแพ้ยุงยุงกัดเล่าพี่น้องเลย ยุงกัดเล่าโอ้ยเจ๊บนกระทึงขัดเข็มขัดทึงอัน ถ่ายวิดีโอ บ่ได้ถ่ายเบิ่งดอกตอนเก็บนะพี่น้อง มันฟ้าวว่าไม่หยังดอกพากันมาแบบ มาจากตลาดเลี้ยวน่ะพากันมาจากในเมืองเลี้ยว มาเฮ็ดแนวกินกินข้าวกินน้ำแล้วก็เลยพากันนอนเล่นข้าวหนึ่ง หมู่เพิ่นว่าสิอันมาหาสิโทรมาหาสิมาเอา เครื่องตัดหญ้าว่าซั่น ว่าสี่โมงครึ่ง สิมาว่าซั่นเดี๋ยวฉันรอเบิ่งเขาก่อนคันเขาบ่มาเฮาจังไปว่าซั่นพากันนอนหลับบัดนี้พี่น้องนอนหลับ ห้าโมงครึ่งหูเมื่อขึ้นเขาก็บ่โทรมาเขาก็บ่มา ป้าสันฉันสิพาไปเก็บจักข้าวว่าซั่นว่า ไอ้พวกก็ใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาวเลยค่ะ มา เอาแนวตักมานำ แนวตักผัดมีอันเดียวบัดนี้เราก็ผัดเอามือเก็บเอาเราก็ใส่ถุงมืออยู่พี่น้องแต่ว่ายุงมันหลายเราแพ้ยุง เราแพ้ยุงเยบุญบ่แพ้เด้ เยบุญลุยเนาะแบบหัวตักหัวซักหัวขวมไปหนนะ ยุงมันก็กัดบ่ได้ นี่ออกไปนี่ก็ฮอดอันถนนใหญ่แล้วนี่อันนี้ก็เป็นถนน ห้วยลูกลังเขามาพี่น้อง เนี่ยมีแต่ปลาเห็ดปลาหมากอันนี้เบิดเลยเนี่ยเนี่ย แต่ป่าอันหมากบลูเบอร์รี่แหละ มันใกล้สิวายแล้วพี่น้องก็สิ ก็สิมีเวลาเราสิพาให้เราพามาน่ะ ได้หน่อยได้หลายก็เอาเติมกันมื้อละเล็กละน้อยเยอะบนเสียวไปเฮ็ดแย้มไว้พี่น้อง เฮ็ดแย้มสิเฮ็ดน้ำสมูทตี้ไว้ให้เราเฮ็ดแย้มไว้ถ้าเอาไปกินบ้านเฮานำสินะ มันสิวายแล้วมันโลนดำกับกำกำอันนั้นอยู่กำอันหมอดอยู่หมอดเขียวๆน่ะ หมากอันนี้มันสุกมันก็โลน นี่เห็นบ้านคนละเห็นบ่นี่พี่น้อง มาประทานพ่อ สองนาทีสามยังมันสองนาทีสามนี่หอดบ้านคนแล้วนี่ขนาดเราข่อยมาก บัดนี้ก็ไปน้ำถนนใหญ่เลยถนนอันนี้เลยบัดนี้ก็หอดบ้านคราวเดียวบ่ถึงสิบนาทีนะพี่น้องมาบ่ถึงสิบนาทีพูดถึงว่าถ้ามันมีหมูมาเก็บนะมาเก็บเอามือลากคุสองคุถังสองถังไป ไปเฮ็ดไว้แต่เฮ็ดกินน่ะโอเคอยู่เด้บ่ต้องซื้อเขาซื้อเขาก็แพงเลยพี่น้องโลนึงก็หลายบาท อืมโลนึงก็หลายบาท เนี่ยบ้านเขาเจ้าก็อยู่น้ำปลาน้ำเขาพี่น้องรถตัดไม้รถตัด ฟืน เขาเจ้าสิมีอุปกรณ์ อุปกรณ์การ ตัดไม้ตัดฟืนเขาเจ้ามีสุคนมีสุบ้านเห็นบ่ เลี้ยงงัวพร้อม เฮ็ดหญ้าเฮ็ดยูนำ เอากลับบ้านแล้วพี่น้อง มื้ออื่นพุ่นล่ะยายปนจังสิคัดไปนี่ก็สิไปอาบน้ำอาบในพักผ่อน ทะเลโตนพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ข่อยทะเลโตนพ่อใหญ่ข่อยพี่น้อง เอ้ยพระเอกพระเอกแพ้ยุงแพ้หยังบ่แพ้แพ้ยุงนะพระเอกแพ้ยุง เอ้ยเนาะอาซ้ำนั่นเลยพี่น้อง
พี่น้อง ยายบนมาฮอดบ้านแล้ว มาฮอดบ้านแล้วบัดนี้ ณตอนนี้มันสองทุ่มกว่าแล้วพี่น้องยายบนจะบ่คัดจะเอาไว้จั่งซี้ นี่ใบใบมันนี่มื้ออื่นยายบนจั่งสิคัดพี่น้อง มื้ออื่นอยู่บ้านเบิดมื้อดอกอ่ะบ่ได้ไปไสยายบนก็สิคัดอันนี้ละมื้ออื่นได้หลายพี่น้องได้ประมาณโอ้ได้หลายโอ้ยถังหนึ่งอะ เนี่ยได้เต็มถังเขียวเนี่ยพี่น้อง เต็มถังเขียวนี่ นี่ถังนี่มันใหญ่ เต็มถังเขียวนี่ก็เลยมาบ้าน ปานนี้คุณชาย คุณชายเพิ่นแพ้ยุงโอ้ยพี่น้องเป็นตาดีโตน มื้ออื่นยายบนยังสิคัด มือมือ สิชำระ ร่างกายเจ้าของให้มันเรียบร้อยซะก่อน มันเดึกแล้วหาข้าวหาน้ำกินก่อนพี่น้อง สิเฮ็ด ซื้ออันนั้นมาเรียบร้อยแล้ว ซื้อน้ำตาลซื้อหยังมาแล้วสิเฮ็ดน้ำสมูทสิเฮ็ดแยมเฮ็ดหยังไว้ มันใกล้สิวายแล้วพี่น้องมันใกล้สิวายแล้วมันหล่นขับดินอยู่ดำปื้อๆอยู่ ไปต้องก็เริ่มโลนแล้ว อืม จากอาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิเบิดแล้วคิดว่า ฝนเล็งมานี่ก็โลนเบิดแล้วบัดนี้ก็เก็บเห็ดแล้วบัดนี้ เนาะนั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวบน หาเห็ดอีหยังก่อนบัดนี้